เฮึบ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  เฮึบ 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 เฮึบโอ้โห ไอ้ห่าไอ้กว่าจะตกลงมา
เอาล่ะคนดูวันนี้เนี่ยผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำเว้ยคนดูครับร้านลาวาบักตอนนี้นะครับผมภูเขาไฟเขาระเบิดอีกครั้งแล้วเว้ย rate เจ็ดเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มจะจัดเลยก็ว่าได้นะและเว็บเขาเนี่ยนะครับผมมีบริการขายบัตรต่างๆด้วยนะบัตรกินหน้าเชลหรือว่าอะไรต่างๆก็เข้ามาดูได้นะครับผมและรับเติมเพชร Free Fire ด้วยนะครับผมหรือว่าโค้ดต่างๆก็มีขายด้วยนะคนดูครับโอเคลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มจะจัดนะคนดูอย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะครับผมโอเคขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมก็วันนี้เนี่ยอยู่ผมเหมือนเดิมนะครับKINGNONKD แล้วก็น้องไว้คนเดิมเช่นเคย นะ <laughs> ไว้ <laughs> วันนี้เราทำการมา
โอเคครับโอเค
เอาอะไรเวียดกับอะไรนะ <laughs> กูจำไม่ได้
มังกรนะมังกรแล้วก็สู้กับอะไรนะทุกผลเลยไหม
อ๋อมังกรนะ ผลเออมันก็ไม่ทุกผลแหละแต่ว่าเป็นผลที่
เออ
เอาง่ายเป็นผลระดับที่โหดแล้วก็เวียดกับมังกรนะครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าผลอันไหนเนี่ยจะชนะมังกรได้น้องเขาเนี่ยเลเวลตันเนี่ยนะครับผมก็ขอบคุณรหัสทางน้องด้วยละกันนะครับผมก็น้องรอคอมเมนต์นะเดี๋ยวพี่ทำการกดใจให้ละกันเนาะโอเคผมกดใจให้ทุกคนนั่นแหละอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้ได้อย่าลืมกดตามด้วยกันคลิปหน้านะครับผมอยากให้ผมเนี่ยเอาผลอะไรมา วี เอส กับอะไรคอมเมนต์กันด้วยละกันนะครับโอเคเดี๋ยวใครพร้อมแล้วก็ let's go ไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะครับผม โอเคนะครับผมมาก่อนอื่นเลยนะครับผมไว้มานี่ก่อนไว้มานี่ก่อน คือน้องเขามีกี่ gem วะมีกี่
อะไรพี่
gem
สาม
สาม gem เหรอไม่ต้องสุ่ม เดี๋ยว <laughs> พี่สุ่มเองขอสุ่มก่อนเปิดแบบเปิดการแบบว่าเขาเรียกชิวๆก่อนเนาะคือขอเหอะดวงมันต้องมาหน่อยวะดวงมันต้องมาคลิปนี้นะคนดูอะถ้าเกิดว่าผมเนี่ยไม่ทำคลิปผลปีศาจผมจะได้เป็นผลอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมอ่าเฮ้ยอิเล็กโตรในเฟียวที่สุดอะเนาะ
เออเขา
เราใช้ไหมดิ คือเอฟคือเอฟเฟกเขาเท่มาก
เนี่ยแป๊บนึง อืม
เอออย่างเฟี้ยวไม่ได้เลยเลยไว้เอ้ย ไว้เอ้ยไม่ได้เลยเลย
โอ้ my
โอ้ my god เกลืออย่างเดียวเลยโอเค
เกลือ ครับ เกลืออย่างเดียว
โอ้โห ผลสุดท้ายครับผม
แกพี่อ้วนได้ผลแล้วบ้างเนี่ย
ผลกระกากหมดเลยว่ะโอเคเอาแล้วนะชึบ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  เบ้งโอ้ได้แรงหนึ่งอัน
เฮ้ย
ผลอะไรก็ไม่รู้
โอ้
ไม่อยากกิน อ่ะ
นี่อะไรเนี่ย
โอเคนะครับผมมาคนดูครับเดี๋ยวเราจะให้น้องไว้เนี่ยแปลงร่างก่อนอ่ะไว้ลองแปลงร่างดิ
นี่แปลงร่าง อ่าผมแปลงร่างละ
อ่ะแปลง
ปึ๊บ
โอ้เดี๋ยวนะคุณคุ้นไหวไว้
นี่ คุณคุณอะไรวะมัน
สีเหมือนกูเลยเว้ยคนดูครับเดี๋ยวผมทำการเปลี่ยนผลแป๊บหนึ่งนะโอเคมาคนดูครับแปลงร่างนี่เราแปลงร่างดิไว้
หนึ่งสองสาม
เออ
<laughs> ป๊อปกันมา
เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับผมก๊อปกันหรือเปล่า โอเคนะครับผมมาเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราทำการลองมาสู้กับน้องเขาดูนะครับผมมาผลแรกนะครับผมผมก็จะเอาตีเอาว่าคือผมผมเห็นผลอะไรผมก็จะเอาเลยนะโอเคนะครับผมอ่ะผลแรกนะครับผมผมก็จะให้เป็นผลระดับโหดอย่างเดียวนะครับผมผมไม่รู้ว่าผลใหม่เนี่ยเป็นระดับโหดไหมไว้ ฮะ
อืมก็ก็โหดนะโหดอยู่นะ
Legendary ไหม อืม
ไม่รู้นะครับยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ
อ๋อผมไม่รู้ว่าเป็นระดับ
ผมยังไม่เคยเห็น
Legend ไหมใครรู้ก็คอมเมนต์นะครับ โอเคส่วนตัวผมไม่รู้นะครับโอเคเดี๋ยวลองดูเนาะน่าเป็นระดับกาดหรือเปล่าไม่รู้นะไม่รู้อะเพราะกรอบเขาไม่ได้เป็นสีแดงสีเลยนะขอดูแป๊บหนึ่ง
อ๋อ
มันต้องดูที่กรอบใช่ปะแป๊บหนึ่งนะ
ไปดูกันไปดูกันไปดูกัน
ขอดูก่อนขอดูก่อน เออเนี่ยมันจะเป็นกรอบอะหรือไม่เกี่ยวที่กรอบวะ อืม ต้องดูอะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมั้ง
ไม่เกี่ยวใช่ไหม เออไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยวโอเคครับน่าจะเป็นระดับ
ใช่ไม่เกี่ยว
Legend มั้งนะครับหรือไม่รู้ก็ไม่รู้นะโอเคมาลงมาได้ผมมาไว้เดี๋ยวเราทำการมาวีดกันเลยนะครับผมมาสามสองหนึ่งแปลงร่างเลยครับผมนี่ เอานะ คือเองจะคือเองจะใช้ก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้อย่าอย่าเปิดฮาคินะอย่าเปิดฮาคิการสังเกต มา
อ่ะเอามามา
ก็มาดีก็มาดีก็มาดี ก็มาดีเฮ้ยรู้สึกว่าตัวผมมันจะอึดนะ ขึ้นนี่ไงนี่ไงมาดิ
สาวแม่งคือ เอ้ยไม่ใช่ไอ้ไอ้ตัวคอยจับ
นี่ไง อุ้ยผมจะตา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 ยผมตาย เฮ้ยนี่ไงคือเออไม่ต้องแปลงร่างก็ได้สู้กับพี่เลยเอออย่างนี้เพราะว่า เฮ้ยผลนี้อาจจะสู้ได้นะเนี่ยคุณดูเฮ้ยดูดิเฮ้ยมังกรแพ้เหรอมังกรแพ้คุณดูมังกรเกือบแพ้ใช่ไหมเฮ้ยแพ้เฮ้ยมังกรแพ้คนดูครับผม
เอ้ย ใช่
มังกรแพ้ผลใหม่ไว้คนดูโอ้ my god โอ้โหน้องเขาได้อัพ stat ของมังกรอยู่ใช่ไหม
เนี่ย
อัพใช่ปะ
เออเนี่ยผมดูผมดูกัน
อ่ะ
อัพอยู่อัพอยู่อัพตันเลย
โอเคก็ตามนี้นะครับผมกัปตันนะครับผมเฮ้ยผลนี้สุดยอดไปเลยนะครับผมก็ถือว่าชนะนั่นเองนะครับผม
สูสีสูสีสู
เฮ้ยโคตรโหดใช่ไหม
สี สูสีอยู่ใช่ใช่ใช่มันถึกมาก
เออสูสีเลยนะคนดูครับสูสีมากๆนะครับโอเคหรือว่ามันต้องอยู่ที่ combo ด้วยนะครับผมแล้วแต่คนเนาะต่อไปนะครับผมผมก็จะข้ามนะเป็นโมจินี่นะครับผมนะโอเคโมจิครับผมผมจะไม่เอา วี เอส กับ วี เอส กับมังกรนะคนดูนะครับผมนั้นก็คือฝีมือแล้วอ่ะอันนี้นะครับผมผมจะเคลือบฮาคิการสังฮาคิก่อนเนาะอย่าเปิดฮาคิการสังเกตนะเอานะ
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
สามสองหนึ่งเอาเลยครับผม อืม อุ้ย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  กลับบ้านเก่าเลยทีเดียวนะผมคุณดูครับเออว่ะ
โอ้ยอย่างโหด
โมจินี่คือแบบโดนอย่างเดียวนะผมโดนเลเซอร์อย่างโหดนะครับผมคือเลเซอร์นี่มันโกงมากๆนะครับผมสำหรับผลมังกรเนาะโอเคก็ถือว่าสู้ไม่ไหวนะครับสู้ไม่ได้นะครับผมอ่ะต่อไปนะครับผมก็จะเป็นด้านของผลกาวิตี้ตื่นนะครับอ่าเดี๋ยวเราเอาผลกาวิตี้ตื่นเวทกับมังกรใหม่นะ
ใช่ อุ้ย เรื่อง
มาอันนี้แหละเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่านะครับผมไม่รู้ว่าผมจะสู้ได้หรือเปล่า
ตัวตึงเนี่ย
เอานะ อ่าเลือดเลือดเต็มยัง
อ่ะ เต็มเต็มแล้วเต็มแล้ว
โอเคเอานะพี่เอานะสามสองหนึ่ง มา
โอ้อย่างแรงอย่างแรง
มา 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 โอ้คุณดูครับอือหือสู้ไม่ได้ ผมอยู่ค้างผมถ้าเกิดจะสู้ก็ต้องใช้ step หน่อยอ่ะผมขออีกรอบได้ไหมคุณไว้
อ่าได้ครับได้ครับอย่างนั้นรอรอเรื่องผมเออ
อ่าคุณฆ่าตัวตายก่อนคุณฆ่าตัวตายก่อน คุณฆ่าตัวตายก่อนนะคุณฆ่าตัวตายก่อนอ่ะขออีกรอบหนึ่งนะครับผมคิดว่ากาวิตี้สู้ได้นะครับผมอ่ะโมจิเมื่อกี้สู้ได้นะเอาจริงๆนะครับผมมันอยู่ที่ฝีมือด้วย เราอย่ายืนค้างนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะฆ่าผมง่ายเกินอ่ะแปลงร่างเลยครับ
ใช่ใช่
แล้วแต่เลยจะว่าแปลงหรือไม่แปลงนะเอานะ สามสองหนึ่งเอานะพี่เอานะ ไว้
อ่าแล้วเรื่องผมสู้ไง
จูก่อนเฮ้ยใช่ไหมละโอ้โห นี่ไง นี่ไงได้ชนะเห็นป่ะคุณดูกาวิตี้มันแรงเว้ยกาวิตี้ชนะนะคนดูครับผมอันนี้นะ
เฮ้ย เรื่องเอาเรื่อง
เออมันต้องหลบให้ได้นะผมเออเป็นไงกาวิตี้ก็เฟียวนะเว้ยไว้คลิปนี้อาจจะไม่ตัดมากนะผมอ่ะคือเรียวๆเลยเนาะคือเราเรียวๆเลยดีกว่าพูดเรียวๆไปเลยอ่ะต่อไปนะครับผมจะเป็นด้านของ
เลยว่ะเอาเรื่อง
อ่า ผลอะไรดีผลลูมแล้วกันนะครับผมอ่าโอเปะเนาะ โอเปะโอเปะนะครับผมผมจะใช้เป็นผลนิยม พี พี เท่านั้นนะครับโอเคผลอื่นนี้ถ้าเกิดว่าไม่ได้เอาผลอะไรมาขออภัยด้วยละกันนะครับผมโอเคเอาหน้าสามสองหนึ่งรูม มา เปิดรูมแล้วเฮ้ยนี่ไง นี่ไงเล่าเจ้าเบือกเจ้าเบือก ผมก็ไม่เคยใช้นะผลรูมอ่ะผมจำไม่ได้ใช้ยังไง teleport เฮ้ย teleport ที่อะไร teleport ดิไอ้เหี้ยเอ้ย
อะไรวะที่พูดวะ
อะไรของกูวะ
ไหนวะ
คืออะไรอ่ะ จุกอยู่จุกอยู่เอามึงไปทำอะไรตรงนู้นน่ะทำไม
ที่ไหนวะผมหาไม่เจอ
ไม่รู้ไม่รู้จุกอยู่มังกรงั้นเหรอมังกรงั้นเหรอ
ไหนวะเอาเฮ้ย
มังกรงั้นเหรอ จิกไปดิ
ผมผมมาจากไหนผมมาจากไหนผมมาจากไหน
โอ้ ว้าไปดิมาดิครับก็มาดิครับจุกจุกจุกเอาดิ
หายหายหายไปไหนแล้ววะ
ฟึบนี่มาดิมาดิ เฮ้ยเฮ้ยฟึบเฮ้ยฟึบ
นี่
ฟึบเนี่ยเฮ้ยทำไมหรอทำไมหรอ
อยู่ไหนวะ
ตัดยังไงวะตัดอะตัดตัดยังไงวะ
อะไรวะ
ตัดไม่ได้หรอ
จุกหายไปไหน
ฮึบฮึบฮึบ
ปึ๊บปึ๊บ
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ย
นี่ไง
เอาตายตายน่ะตายน่ะตายน่ะ
จุกอยู่จุกอยู่จุกอยู่อะไรตายอะไรคุณน่ะ จุกได้ <laughs> จุกได้ทำไมหรอเฮ้เฮ้
ตายแน่
เอาดิเอาดิครับเอาดิเฮ้ยจะตายจะตายเอาจะเอาจะตายแล้วหรอเอางงนะฟึบจุกก่อน ดูครับ
skill บีมันค่อนข้างไอ้นี่เลยนะ
นี่ไงนี่ไงวิวเอ้ยเฮ้ยปุ๊บจุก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 คนดูอาชนะเนี่ย ฟึบ จุกอยู่จุกอยู่ ตายนะไว้ไว้ตายนะไว้โอ้ ลูมชนะครับผมคนดูครับอย่างเฟี้ยวสูสีเกินลือบีบหัวใจว่ะคนดูครับผมเรียบร้อยนะครับสำหรับผลนี้โอเคขอฆ่าตัวตายโอเคครับผมคนดูครับมาลุยต่อครับผมเรามาลุ้นกันว่าผมจะเอาผลอะไรมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บเมื่อกี้ไปแล้วเนาะเป็นโอเปะต่อไปเป็นพาวพาวไหมพาวพาวผมลืมซื้อนะไม่ได้ซื้อเอาเอาผลนี้เลยดีกว่าสั่นสะเทือนนะครับผมอ่ามาดูกันนะครับผลสั่นสะเทือนก็เป็นผลระดับที่ค่อนข้างจะโหดมากๆเลยนะครับอ่ะพร้อมไหมครับผม
โอ้แป๊บ
พร้อมแล้วครับ
โอเคจัดมาเลย โดนนะหนึ่งดอก โดนนะนะโดนนะนะโดนนะนะเฮ้ยปึ๊บนี่จุกจุกก่อนจุกได้จุกเอาจุกได้จุกเอาจุกได้จุกเอาคนดูจุกได้จุกไปก่อนจุกได้จุกไปก่อน จุกได้จุกไปก่อนจุกได้จุกไปก่อน cooldown เฉย โอ้ my god มันอยู่ข้างบนหัวผมอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ยังไม่มาว่ะไม่มาว่ะ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยโดนโดนโดน
อุ้ย จะตายไหมนะ ปึ๊บ
นี่
อืม อืมนี่ไง นี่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  นี่ไงอุ้ย อุ้ยกดผิด โอ้โหกดผิด โอ้โหผมตายคนดูครับผม ก็คือว่าผลระดับ มังกรเนี่ยคือเขาส่องเราได้เนาะมันอยู่ที่สูงเนี่ยนะครับผมผลคุยก็สู้ได้พอสม่ควรแต่ก็ต้องใช้
ใช
step อยู่พอสมควรนะครับ โอเคก็ถือว่าเสมอกันพอสมควรนะครับแต่ก็มังกรเป็นผู้ชนะนั่นเองนะครับผมโอเคมาต่อไปนะครับผมก็เป็นด้านของผลนี้เนาะ ผล อะไรนะสายฟ้าผมอ่าสายฟ้า
ไหนไหน อ๋อโอ้โหสายฟ้า
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมคือผลนี้คือเขาว่าโหดกันนะครับผมไม่รู้ว่าโหดจริงหรือเปล่าเอาเลยไว้เปิดก่อนได้เปรียบไว้เอาดิเอาดิ
มันมันได้อะไรวะมันโดน nerf ด้วยใช่ไง
ใช่เหรอ โดน nerf งั้นเหรอโดน
เออมันโดน nerf ครับสายฟ้าโดน
nerf เลยเหรอโดน nerf
nerf ครับ skill วี
โดน nerf งั้นเหรอฮะ มาดิไว้
ไหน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 
โอ้ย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  จูก่อน โอ้ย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 ผมตาย
ตาย
เลือดเองเหลือเท่าไหร่วะ
เลือดเหลือหมื่นห้าครับผม
โอเคก็ถือว่า
จากสามหมื่น
กระจอก
อ่า reset ละ
สู้ไม่ไหวปะ สู้ไม่ไหวจริงนะครับผมโอเคครับผมมาต่อไปนะครับผมเรามาลุ้นกันว่าผมใช้ผลอะไรปลึบ อ่าผลนี้ไปแล้วผล snow นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาใช้ snow กันว่า
ที่ผมจะโน
จะสู้ไหวหรือเปล่านะครับผม เอาแล้วนะ สามสองหนึ่ง
อ่ะ
ฟืบอืมเอาขังไว้ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาถึงก็ขังเลยเว้ย
ออกออกได้ปะ
เอาเอามานานแล้ว
อ๋อชิบหายออกออกได้เฉยนะคนดู
<laughs> หนีมานานแล้ว
เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยว combo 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 combo
โอ้
ปุ๊บ combo
เอาดิ เอาดิ combo อะไรอ่ะใครโบอะไรอ่ะ combo อะไรอ่ะฮะฮะ
combo ครับ ผมครับผม combo ครับผม
combo งั้นเหรอ เฮ้ย
เออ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 
ฟึบ จุกได้อยู่จุกได้อยู่อุ้ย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 
เออ เฮ้ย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 เอาดิเอาดิเอาดิ
โอ้ตายโอ้โหคนดูครับสู้ไม่ไหวนะครับ
อ่ะ
<laughs> แพ้เฉยเลยโอ้โหสโนแพ้นะครับผมไม่สามารถสู้มังกรได้นะครับผมขอโทษน้องนะถ้าเกิดว่าค่าหัวน้องลด <laughs> ขอโทษจริงๆครับเพราะว่าพี่ขออภัยนะครับผมโอเคเรียบร้อยสโนนะครับผมอ่ะสไปโนโซรัสนี่นะครับผมนะเป็นผลระดับโหดเลย
หูย
ไม่รู้ว่าจะสูสีกันหรือเปล่านะครับผมเอามาดูกันมา เฮ้ยกูเดินช้าจังเอาล่ะ สามสองหนึ่งเอาเลยวู้ฮู้มาดิมังกรงั้นเหรอมังกรจะสู้ข้าได้งั้นเหรอฮะ มาดิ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  นี่ไง โอ้ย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 
อัดเข้าไปอย่างนี้เลยอัดเข้าไปอย่างนี้เลย
อือ
เอาเฮ้ยไม่ตายเว้ยเอาเรื่อง
อือ โอ้โหจะเล่นกันตายโอ้โห ถ้าเกิดว่าเล่นเป็นสายจุกอะไรอย่างงี้น่าจะสู้ไหวนะไว้เนาะ
ใช่ใช่
สำหรับผลนี้นะ
ก็มันก็โหดพอๆกับไอ้คอยาวแหละมั้งน่ะ
เออ ใช่ ใช่แต่แต่คอยาวเทพจริงคนดูแรงจริงแต่ว่าไอ้ไว้ลืมน่าจะใช้อันติเนาะไว้น่าจะลืมใช้อันตินั่นเองโอเคก็หมดแล้วแหละนะครับผมวันนี้นะครับรู้สึกว่าหมดแล้วนะครับผมก็ถือว่ากาวิตี้ก็โหดพอสมควรเลยสู้ได้นะตบได้เลยนะครับผลอ่ะเดี๋ยวรออีกรอบแล้วกันมา
เอ อ ใช่
มามากาวิตี้ตื่นกับมังกรอันนี้คือแบบขอนะผมเป็นพิเศษแล้วกันเนาะคือแบบว่าคลิปนี้คือผลนี้แหละต้องสู้กับผลนี้เออมันคือมันใหม่ไงมาเอานะสามสองหนึ่งมาเลย มาเลยมาเลยมาเลย ฟึบอืม นี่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 โอเค ฟึบ โอเคใจเย็นๆก่อนเฮ้ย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  มาดิ ไว้มาดิ มาดิ มาดิ
โอ้ยโอ้ยโคตรแรง จริงเอาจริงเอาเรื่องจัดๆเลยนะ
อืมเอาดิ เอาดิ
โหดโหดจัดเลย
เอาดิ มาดิไว้มาดิ
โหอย่างเถื่อน
มาดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนไม่โดนไม่ค่อยโดนไม่ค่อยโดนเลยเฮ้ยฟุบจูก่อน ฟึบ
เอา
ตาย
เอา เอา
<laughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับผลในวันนี้เนาะไม่ใช่ดีผลอะไรวะสำหรับการสู้
อ่าโอเค
พี วี พี ในวันนี้นะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไลค์แชร์ด้วยละกันเนาะไว้เนาะโอเคนะครับผมก็
ใช่ครับผม
นั่นแหละนะครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมโอเคส่วนนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนและกันบ๊ายบายผม see you ครับผม